คลิปนี้เราจะมาออกกำลังกายกระชับน้องสาวกันด้วย 5 ท่าเด็ด เราจะทำทั้งหมด 5 ท่า ท่าละ 1 นาที และพักระหว่างท่า 30 วิ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เราก็จะนอนลงไปนะคะ หมุนออก ร้อนมากเลยค่ะ อย่าลืมหายใจเข้าออกลึกๆ หายใจเข้า หายใจออก กลับด้านค่ะ สุดท้ายแล้ว พักก่อน ถ้าต่อไปเราจะทำ toe tap นะคะ จะทำอย่างนี้เนาะ ก็แตะ หลังข้าง แตะ พร้อมแล้ว เริ่ม ท่านี้เราก็จะได้กระชับหน้าท้องและ ปั้นก้นไปด้วยนะคะ ใครจะทำมือไปด้วยก็ได้นะ หายใจเข้าตอนเอาลง หายใจออกตอนขึ้น
การที่เราใช้มือร่วมด้วย ก็จะเป็นการฝึกสมองในเรื่องของการประสานงานของกล้ามเนื้อแขนและขาให้พร้อมเพรียงกัน
ท่านี้เราก็จะฝึก สติ ฝึกสมาธิด้วยนะคะ ในการใช้มือกับเท้าให้สัมพันธ์กัน เยี่ยมมากค่ะ ก็ ท่าต่อไปเราจะทำ Table Top นะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะ 6 6 เตรียมตัวในท่าพร้อม เริ่มค่ะ ไป หายใจออก ใจเข้า ใจออก หายใจออก เราจะหายใจออกในช่วงที่ผ่อนแรงนะคะ
อาจจะเมื่อยข้างแคมหรือต้นขาด้านในนิดนึงเนาะ แต่เพราะว่ากล้ามเนื้อระหว่างต้นขากับกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานมันสัมพันธ์กัน เราจึงต้องกระชับกล้ามเนื้อทั้งสองส่วนเลย ท่าสุดท้าย เยี่ยมค่ะ เราจะพักกันก่อน
เราจะทำท่าเด็กนะคะ ท่านี้เป็นท่า Fire Hydrant หรือรู้จักกันในท่าหมาเยี่ยว จะได้เห็นชัดๆเนาะ เราจะทำข้างขาก่อน นี้นะคะ เตรียมตัวในท่าสี่ขา พร้อมแล้ว ไป ช้าๆเน้นๆนะคะ หายใจเข้า หายใจออก เข้า ออก เข้า ออก แล้วก็สลับข้างค่ะ ข้างซ้าย พร้อมแล้ว เริ่ม เข้า ออก สุดท้ายแล้ว เยี่ยมมากค่ะ ต่อไป เราจะมาขมิบน้องสาวกัน จะใช้ดัมเบลหรือไม่ต้องใช้ก็ได้นะคะ เพราะว่าที่สำคัญคือการขมิบน้องสาวเนาะ เราจะอยู่ในท่านี้เนาะ ถ้าไม่ใช้ดัมเบลเราก็จะทำอย่างนี้เนาะ ขมิบค่ะ ขมิบ ขมิบตรงนี้ ขมิบไว้เราจะได้ทั้งก้นทั้งท้องส่วนน้องสาวด้วย ส่วนไม่ใช้ดัมเบลก็ ท่านี้ค่ะเมื่อย เมื่อยมากเลยด้วย ครึ่งทางแล้วค่ะ 10 วิ เยี่ยมมากค่ะ เราจะมาคูลดาวน์กัน คูลดาวน์พร้อมขมิบไปด้วยเนาะ เป็นท่านี้นะคะ ท่านี้เลย คูลดาวน์ แยกไป หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวไป ขมิบไปด้วยไหมคะ ค่ะ เราต้องคอยเตือนตัวเองอยู่ตลอดนะคะ เพราะว่าอย่างจริยาก็ชอบลืมขมิบเช่นกัน เยี่ยมมากค่ะ 5 ท่าจบไปแล้ว ถ้าจะให้ได้ผลดีหรือมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เราควรทำอย่างน้อย 2-3 รอบต่อวันนะคะ ขอให้ทุกคนมีน้องสาวที่ฟิตกระชับและเฟิร์ม เพื่อความสัมพันธ์ที่สดใสราบรื่น และพบกันใหม่ในคลิปหน้า ถ้าเพื่อนๆอยากให้จริยาทำคลิปไหนก็ request คอมเมนต์กันมาได้เลย บ๊ายบาย